ป้าหน่อยลุยสวนนะครับมื้อนี้เอาต้นยางนามาปลูก ความใฝ่ฝันว่าจะได้เก็บเห็ดละโงก เห็ดไข่
ใครกันแน่
เห็ดอื่นๆนะครับ เนี่ยลืมเอาไอ้เห็ดปวกมาใส่ เห็ดปวกดอกนั้นเหี่ยวแล้ว ลูกไส้กลางเป็นคนขุดหลุมนะครับ แม่เป็นคนปลูกพ่อเป็นคนทาย ลูกไส้ใหญ่เป็นคนหดน้ำ กดลงแน่นเลย อันนี้เป็นต้นยางที่เพิ่นเพาะใหม่ๆนะครับ คือสิซื้อมาต้นละสิบบาท หรือต้นละห้าบาทเนี่ยมาขายสิบห้าบาทเนาะ มันยังน้อยอยู่ ตอนนี้เพิ่นปลูกไว้นะครับ ข้างๆกันเนี่ยใหญ่แล้วครับ แต่คือสิบ่มีเชื้อเห็ด มันก็เลยบ่มีเห็ดออก อันนี้ก็รดน้ำนะครับ เพื่อให้ดินใหม่กับดินเก่า เขาประสานกัน
มันยาลายค่ะ แม่คือจังหวะนั้นแม่
รถไถมันก็ปั่นมา มันก็ลากมากองกัน เดี๋ยวตาอย่าเพิ่งไปจะให้ขุดตรงกระเบื้อง ขุดฝังกระเบื้อง
มองแม่ว่าจะเอาไม้มาดันไม่ได้เอาไม้มาด้วย
ซื้อเท่าไหร่นะสิบต้นใช่ไหม สิบต้น ร้อยห้าสิบตัวบอกขอแถมเขานำเลยแถมผมเนี่ยครับผมบอกนะ แถมผมจากต้นนึงนะครับ เขาก็แถมอยู่เลยคันเขาบอกนะคันเขาบอกเขาก็แถมนะ การค้าการขายเขาก็ขอเขาให้อยู่ ผมซื้อหลายต้นแถมนะครับ ตอนนี้ช่วงค่ำๆนะครับ ประมาณหาโมงแลงนะครับ ครึ้มมืดมือครับมื้อนี้แต่ว่าฝนบ่ตก
เป็นว่า
ครึ้มทั้งวัน
อายุสิเขาด้วย
ก็ข่าวว่าพายุจะเข้าอีสานเอารดน้ำ